วันนี้ จิบกาแฟกัน ชมธรรมชาติอีกแล้วนะ อันนี้เป็นต้นโพนะ ก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของ พวก นกกระรอกนะสัตว์ป่าต่างๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ เข้าเวรเมื่อคืน นะเช้าๆก่อนออกเวรก็เนี่ยแหละ นั่งจิบกาแฟกัน ที่มุมระเบียงนะ ชมธรรมชาติกัน นะ ก็ถือว่าโชคดีฮะโรงพยาบาลของเราก็เป็น โรงพยาบาลที่ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะเลย นะต้นไม้ก็อายุร่วม20กว่าปีเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ สามารถ ให้ เรียกว่า ออกดอกออกผลให้ผลผลิตนะ แล้วกลายเป็น แหล่งธรรมชาติที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะมีสัตว์ป่าพวก นกกระรอกต่างๆเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวไปชมกันนะ วันนี้ก็ มานั่งจิบกาแฟแล้วก็ชม ธรรมชาตินะ บนชั้นสองฮะมองไปที่ชั้นล่างก็จะเห็น นะ มีกระรอก นะ กำลัง หากินอาหารบน ต้นโพนะ มีตัวสีดำๆ สองตัวนะตรงนั้น ฝั่งซ้ายตัวฝั่งขวาตัวนะ ต้นโพนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของ สัตว์ป่าน้อยใหญ่นะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนกไม่ว่าจะเป็นกระรอกด้วยเนี่ยโอ้โห เพลินเขาละนะ คือทุกวันนี้ถ้าเรา ลองสังเกตให้ดีว่า ทำไมมีพวก กระรอกหรืออะไรเนี่ยมัน เข้ามากินผลไม้หรือว่า พืชสวนของชาวบ้านเนี่ยเพราะอะไร เพราะเขาขาดแหล่งอาหารไงฮะ คือถ้าเขามีแหล่งอาหารเขาคงไม่มาเสี่ยงกับ แอบกินของชาวบ้านหรอก ไม่ว่าจะเป็นช้างหรืออะไรก็เหมือนกันฮะ สัตว์ป่าต่างๆที่เข้ามาใน พืชสวนของชาวบ้านเนี่ย เพราะเขาไม่มีแหล่งอาหารไง เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเรา มีแหล่งอาหารให้เขาอยู่ในป่าเนี่ยอย่างการปลูกต้นโพต้นไทรเนี่ยเห็นไหมนี่นก อันนี้เป็นนกเอี้ยง ธรรมชาติสวยๆงามๆกัน ดูกันไกลๆเนี่ยนะเนี่ย นี่ครับพวกโพพวกไทรพวกอะไรเนี่ยเป็นไม้ที่โตเร็วนะถ้าเรา ปลูกไว้ในที่นะ ว่า มุมสวนอะไรสักอย่างก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ พวกสัตว์ต่างๆเนี่ย คือไม่มา พุ่งเป้าใส่พวกพืชสวนเรานะ อาจจะเป็นมุมหนึ่งที่ทำให้เขาไปหากินกัน อยู่กันเป็นกลุ่มตรงนั้น แต่ว่าทุกวันนี้เราเจอต้นไม้ใหญ่ๆเราก็ตัดทิ้งกันหมดเลยนะ ไม่เหลือไว้เลย และเวลาที่พวกเราไป ปลูกป่าเนี่ย เราก็ไม่รู้เอาต้นอะไรไปปลูก นะ ไปปลูกก็ บางทีให้ร่มเงาอย่างเดียวนะไม่ได้มองถึง แหล่งอาหารของพวกสัตว์ป่าเลย ถ้าเราว่าปลูกโพปลูกไทรต่างๆใน ป่าเขาหัวโล้นเนี่ย ถ้าช่วยกันปลูกพวกนี้ผมว่า น่าจะเกิดประโยชน์มาก หนึ่งเป็นไม้โตเร็วให้ร่มเงา นะ สอง เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่าต่างๆคือถ้า สัตว์ป่ามันมีแหล่งอาหารนะมัน คงไม่ไปไหนแล้วนะ แต่เราต้องปลูกแบบหลากหลายนะ แหล่งอาหารที่หลากหลาย เขาสามารถเลือกกินได้ทุกฤดูกาลนะ ฤดูแล้งก็มีฤดูฝนก็มีฤดูหนาวก็มีฤดูร้อนก็มีนะ ทุกฤดู เอาตัวรอดได้นะ นี่ก็เป็นหลักวิชาการของธรรมชาตินะ ถ้ามีแหล่งอาหารอยู่ได้ตลอดทั้งปีมันก็ไม่เดือดร้อนนะอยู่ได้ และที่สำคัญคือถ้ามีป่าไม้เนี่ย มันก็จะมีฝนตกตามฤดูกาล อากาศก็จะดีนะไม่เกิดภาวะโลกร้อน หรือ ฝนตก ก็ไม่เกิดการชะล้างหน้าดินนะทำให้ ป่าอุดมสมบูรณ์ดินอุดมสมบูรณ์ และไม่เกิดภาวะน้ำท่วมนะ บางทีความ ชุ่มชื้นของป่าก็จะกลายเป็น แหล่งน้ำนะ แหล่งอาหารอีกนะ นี่แหละครับธรรมชาติที่ ถ้าเราสร้างช่วยกันสร้างช่วยกันรักษาเนี่ยผมว่า ประเทศไทยเราเนี่ย รับรองไม่มีภูเขาหัวโล้นนะ ก็ฝากไว้ฮะ จิบกาแฟไปด้วยโม้ไปด้วยครับผม วันนี้เข้าเวรก็ต้องมาอยู่ในมุมตรงนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ